แม่ทัพภาคที่ 3 มั่นใจในการทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะและพร้อมแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ค่ะแต่ว่าปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีในใจพลโทปรีชาจันโอชาแม่ทัพภาคที่ 3 ยืนยันว่าสามารถทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้อย่างเต็มที่ไม่กระทบต่องานของกองทัพและพร้อมแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ขณะเดียวกันปฏิเสธแสดงความคิดเห็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งยังไม่มีการหารือเรื่องนี้ส่วนที่หลายฝ่ายสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกและหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นขอให้เป็นมติของที่ประชุม
ไม่มีพระบรม ราชโองการโปรดเกล้าประธานสนช.กับรองอีกสองท่านลงมาก็ยังไม่มีการพูดคุยนะว่า
ถามว่าตอนนี้ถามว่าตอนนี้ในใจมีอะไรใช่ไหมครับ
ก็ ไม่มีอ่ะ
ไม่มีพี่ชายหนูเหรอคะ
ไม่มีก็คงต้องมีการประชุมก่อนแหละนะ ก็เป็นเรื่องของ สภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นเรื่องของเดี๋ยวท่าน
แม่ทัพภาคที่ 3 ยอมรับว่าการเป็นน้องชายของหัวหน้าคสช.ทำให้ถูกจับตามองจึงต้องวางตัวให้เหมาะสมทั้งนี้ส่วนใหญ่มีการหารือเพียงเรื่องงานในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาสำหรับการประชุมสนช.นัดที่ 2 เบื้องต้นกำหนดไว้ในวันที่ 18 สิงหาคมมีวาระการพิจารณา 3 เรื่องคือตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างข้อบังคับคณะกรรมาธิการประจำสภาและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณวาระแรกส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีกำหนดในวันที่ 21 สิงหาคมหลังข้อบังคับการประชุมผ่านการเห็นชอบจากสนช.